สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ วันนี้มาเจอกันนะคะ ในช่องของแม่ดาว family ค่ะ หลังจากไม่ได้เจอกันหลายวันเลยนะคะ เนื่องจากงานยุ่งมากๆเลยนะคะ วันนี้แม่ดาวจะ มาแนะนำในการบำรุงต้น colocasia นั่นเองนะคะ เนื่องจากเพื่อนๆ add ไลน์มาถามแม่ดาวนะคะ ว่าจะดูแลยังไงนะคะ ว่าจะให้น้องเจริญเติบโตได้ดีแล้วก็รวดเร็วนะคะ ก็คือทางสวนแม่ดาวเนี่ยไม่ค่อยได้บำรุงอะไรมากนะคะ ก็แต่ว่าถ้าเพื่อนๆไม่สบายใจอยากจะบำรุงนะคะ แบบว่าไม่อยากจะใส่ปุ๋ยเคมี วันนี้แม่ดาวก็เลยจะมาแนะนำนะคะ ในการใส่มูลนะคะ มูลวัวนั่นเองนะคะ ก็ทางเชียงใหม่หรือว่าทางภาคเหนือเนี่ยก็จะมี ปุ๋ยคอกต่างๆนะคะจำหน่ายแล้วก็ขาย เป็นจำนวนมากเลยนะคะ เนื่องจากทางภาคเหนือเนี่ยก็จะมีฟาร์มที่เลี้ยงวัวนะคะ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นวัวนมซะมากกว่านะคะ วัวนมแล้วก็ เขาเรียกว่าจะเป็นวัวอุตสาหกรรมนะคะ แล้วก็ในการ ทานอาหารของสัตว์ในฟาร์มเนี่ย ก็ไม่เหมือนสมัยแต่ก่อนเนาะ สมัยแต่ก่อนเนี่ยการเลี้ยงวัวนะคะ ก็จะเหมือนพื้นบ้านทั่วไปนะคะ จะเลี้ยงแบบว่าเลี้ยงบ้านๆเลยเนาะ เลี้ยงกินหญ้ากินน้ำทั่วไปนะคะ แต่ว่าสมัยนี้เนี่ยจะเน้นไปทาง เพิ่มผลผลิตมากขึ้นนั่นเอง ก็จะได้กินอาหารนะคะ แล้วก็จะมียาตัวบำรุงต่างๆนะคะ ก็เลยจะทำให้มูลเนี่ยอาจจะมีการปนเปื้อนนะคะ อยู่เยอะพอสมควรเลยนะคะ ปนเปื้อนก็จะเขาเรียกว่ามีหลายตัวอาจจะเจอสารเคมีบางตัวที่จะไม่ทำให้ เป็นปลอดภัย 100% นะคะ แต่ว่า ไม่เป็นไรนะคะ การใช้มูลวัวเนาะในการเกษตรนะคะ ของทางภาคเหนือก็ยังใช้มูลอยู่นะคะ แต่ว่าถ้า ใครนะคะ จะใส่มูลสดเลยเนี่ยก็ไม่แนะนำนะคะ เพราะว่ามันจะมีความร้อนสูงนั่นเองนะคะ จะทำให้ต้นไม้ของเราตายได้ง่ายนะคะ ก็วันนี้ก็เลยมาแนะนำนะคะ ในการที่จะ นำมูลวัวนะคะ หรือว่าปุ๋ย คอกต่างๆนะคะ ที่ทางพื้นที่ของ คุณผู้ชมนะคะ หรือว่าเพื่อนๆเนี่ยมีจำหน่ายนะคะ ก็สามารถที่จะนำมาเขาเรียกว่านำมา ปรับก่อนนะคะ ปรับอุณหภูมินะคะทำให้อุณหภูมิเขาเป็นอุณหภูมิเย็นก่อนที่จะนำมาบำรุง colocasia หรือว่าต้นไม้อื่นๆของเรานะคะ เพื่อไม่ให้ต้นไม้ของเรา ตายนั่นเองนะคะ ก็คือทางสวนแม่ดา วันนี้แม่ดาจะมาแนะนำวิธีนี้นะคะ ก็คือวิธีในการแช่น้ำนั่นเอง เป็นแบบไหนไปดูกันค่ะ นี่นะคะนี่จะเป็น ถังนะคะที่แม่ดาวใช้สำหรับในการแช่มูลวัวนั่นเองนะคะแช่เพื่ออะไรเพื่อไม่ให้เขา มีอุณหภูมิที่สูงนั่นเองนะคะต้องแช่น้ำเอาไว้นะคะปริมาณหรือว่าอัตราส่วนเนี่ยสามารถที่จะใส่ประมาณ1/3ได้นะคะแล้วก็ใช้น้ำนะคะปล่อยให้เต็ม ถังเลยนะคะแล้วก็ทิ้งไว้นะคะก็ สำหรับการแช่นะคะแช่ตัวนี้นะคะแช่ตัวมูลเนี่ย ก็สามารถที่จะแช่ทิ้งไว้แล้วก็เราก็ตักเฉพาะน้ำนะคะมาใช้เรื่อยๆได้นะคะส่วน มูลกากมูลด้านล่างนะคะก็ จะสามารถที่จะตักทิ้งได้ตักใส่ต้นไม้ใหญ่ได้นะคะไม่เป็นอันตรายเพราะว่ามีการแช่น้ำ เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะคะ ในการใช้นะคะก็ใช้เฉพาะ น้ำด้านบนนะคะในการรดนะคะแล้วน้ำเนี่ยสามารถเก็บไว้ได้นานไหมนะคะได้ตลอดเลยนะคะ เก็บไว้ได้เรื่อยๆเลยนะคะใช้จนใกล้หมดเนี่ยเราก็สามารถที่จะเติมน้ำลงไปได้แล้วก็เติม มูลเข้าไปอีกนะคะเพื่อ ใช้ในโอกาสต่อไปได้นะคะอันนี้ของแม่ดาวจะไม่ผสมอะไรเลยนะคะจะเป็นมูลวัวแช่น้ำอย่างเดียวนะคะในการใช้นะคะก็ ก่อนอื่นนะคะเราจะรดฝักบัวใช่ไหมคะถ้าเรารดฝักบัวเราก็เติมน้ำนะคะเติมน้ำ ในฝักบัวก่อนนะคะแล้วก็ตักนะคะนี่นะคะ นี่ก็จะเป็นน้ำที่เราแช่มูลวัวอยู่นะคะสีก็จะประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ ถ้าเกิดว่าใสเกินไปนะคะก็ แสดงว่าความเข้มข้นก็น้อยนะคะก็ใส่เยอะขึ้นนะคะแต่ว่าถ้าประมาณนี้หรือว่าเพื่อนๆท่านไหนนะคะใส่เยอะเกินไปจนดำปิดปีเลยดำกว่านี้นะคะแสดงว่ามันจะเข้มนะคะก็ ผสมน้ำ ตอนเรารดน้ำนะคะในอัตราส่วนที่เพียงพอที่พอเหมาะแล้วกันนะคะ แม่ดาก็ จะใส่ลงไปเลยผสมน้ำเพื่อรดนะคะแม่ดาก็ใช้ประมาณนี้นะคะ นี่เลย ผสมน้ำแล้วก็นำไปรดได้นะคะ นี่นะคะก็ จะ ไม่ให้ดินของเราเค็มเกินไปด้วยนะคะแล้วก็ลดอุณหภูมินะคะบางทีนะมูลวัวถ้าเราใช้มูลสดเนาะในการที่จะบำรุงต้นไม้ต่างๆเนี่ยอาจจะทำให้เขา ตกใจนะคะเกิดใบเหลืองได้นะคะแต่ว่าตอนนี้นะคะเราก็แบบนี้คือปลอดภัยที่สุดแล้วนะคะสามารถแช่น้ำทิ้งไว้ข้ามคืนก็สามารถใช้ได้เลยนะคะหรือว่าทิ้งไว้ สัก 2-3 วันนะคะก็นำมาตักผสมน้ำแล้วก็ ไปรดต้นไม้ได้ทุกต้นไม้เลยนะคะเดี๋ยวเราไปรดต้นไม้กันเลยค่ะ นะคะ เวลาเรารดนะคะ สามารถที่จะรดจนดินชุ่มเลยก็ได้นะคะ รดตรงบริเวณดินให้ทั่วเลยนะคะ แบบนี้นะคะ นี่ นี่นะคะ ถ้าเกิดเป็นแบบน้ำนะคะ ที่เราเลี้ยงแบบน้ำแบบบัวนะคะ ก็สามารถเติมไปได้เลยนะคะ แบบนี้นะคะ นี่ เห็นไหมคะ ดินก็รดปกติเลยนะคะ เหมือนเรารดน้ำนะคะ นี่ แบบนี้นะคะก็ สามารถที่จะ บำรุงต้นไม้ของเราได้นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีนะคะ ที่ป้องกันนะคะ ไม่ให้ต้นไม้ของเราใบเหลืองตายนะคะ ถ้าเกิดว่าเราใส่แบบเป็นมูลบางทีเนี่ยมูลแห้งก็ตามเนาะมูลวัวแห้ง เราเอามาใส่บางทีเยอะเกินไปก็ไม่ได้เนาะก็ วิธีนี้เป็นอีกวิธีหนึ่งนะคะ ที่แม่ดาวจะแนะนำนะคะ ในการบำรุงนะคะ ตัว colocasia ของเรานะคะ ให้สวยงามนั่นเองนะคะ สามารถที่จะทำตามแม่ดาวได้เลย ก็เป็นวิธีง่ายๆ แล้วก็ประหยัดไม่ต้อง ใช้ต้นทุนที่สูงมากจนเกินไปนั่นเองนะคะ ก็ บำรุงง่ายๆนะคะ สำหรับใครที่มีอะไรอยากจะสอบถามแม่ดาวนะคะ ก็สอบถามกันเข้ามาได้เนาะ นี่เลยนะคะ ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ลูกดกมากๆนะคะ เห็นไหมคะ ลูกมีเยอะแยะเลยนะคะอโลฮา อโลฮาก็เป็นอีกตัวนะคะที่ลูกดกนะคะสำหรับใครที่ยังไม่มีก็หาซื้อกันได้นะคะ สำหรับตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะคะที่ แม่ดาวรักเหมือนกันนะคะ ตัวนี้จะเป็นแพนเต็ดนะคะ ตัวแพนเต็ดก็ยังไม่เต็มฟอร์มเลยนะคะนี่ ใบเขาก็สวยงามนะคะ อันนี้คือใบใหม่เขานะคะก็ยังเป็นสีนี้อยู่เนาะเดี๋ยวเราให้เขาปรับตัวนะคะให้เขาแก่ตัวขึ้นมาเดี๋ยวเขาก็จะเป็นสีดำแต่ว่าเขาจะไม่ดำสนิทนะคะตัวแพนเต็ดนะจะเป็นสีแบบเลื่อมๆสวยงามนะคะ นี่เลยก็เป็นวิธีอีกวิธีหนึ่งนะคะง่ายๆในการดูแลแล้วก็บำรุงนะคะถ้าเกิดว่าใครชอบแบบนี้ชอบสไตล์นี้นะคะก็สามารถบำรุงแบบนี้ได้ถ้าเกิดไม่อยากจะใช้ สูตรตัวเคมีนะคะบางทีเนี่ย เราใส่ตัวเคมีเขาก็จะน็อกได้เหมือนกันนะคะน็อกก็คือจะเป็นใบ แสดงอาการออกมาทางใบเลยนะคะใบเหลืองหรือว่าขอบใบไหม้อะไรประมาณนี้นะคะเท่ากับเขาแบบว่า ใส่เยอะเกินไปแล้วเขาก็ดูดเยอะ สารเคมีเยอะเข้าไปในลำต้นเนี่ยก็ใบเขาก็จะไหม้ได้เช่นกันนะคะ แต่แบบนี้เนี่ยก็สามารถที่จะรด ได้บ่อยๆเลยนะคะ 3-4 วันครั้งหนึ่งหรือว่าอาทิตย์หนึ่งก็2 ครั้ง 3 ครั้งนะคะ ก็ได้เช่นกันนะคะ ก็สามารถบำรุงได้ แต่ว่าทางสวนแม่ดาวไม่ค่อยมีเวลาที่จะมาลด ตัวนี้สักเท่าไหร่นะคะ ไม่ค่อยได้บำรุงน้องเขาเนาะก็ปล่อยให้เขาเป็นธรรมชาตินั่นเองนะคะสำหรับใครที่ชื่นชอบแบบนี้นะคะ ก็ต้องฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแม่ดาวด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณสำหรับคำถามและก็ปรึกษากันเข้ามานะคะ ทาง ID Line ก็พูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้กันได้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ